มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลุ่มควาญช้าง ปางช้างแม่สา ร้องไม่ได้เงินมา 3 เดือนแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่บริเวณหน้าปางช้างแม่สา ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีกลุ่มพนักงานและก็ควาญช้างร่วม 100 คนนะคะ พร้อมด้วยช้างมายืนถือป้ายประท้วง ไม่ได้รับเงินเดือนมาร่วม 3 เดือนแล้ว โดยป้ายแต่ละอันมีข้อความเรียกร้องเงินที่ค้างจ่าย ไม่มีจะกินกันแล้วค่ะ และขอพบผู้บริหารปางช้างแม่สามาเจรจาเพื่อให้ความชัดเจนว่า จะมีการจ่ายเงินให้หรือไม่ค่ะ โดยนางรัตนาศรีหมอกแกนนำพนักงานและก็ควาญช้างที่ออกมาเรียกร้องในครั้งนี้นะคะ ได้เผยว่าทั้งควาญช้างและก็พนักงานต่างออกมาเรียกร้อง เพื่อขอให้ทางผู้บริหารปางช้างแม่สาจ่ายเงินเดือนมาให้เพราะว่า 3 เดือนแล้ว ยังไม่ได้รับทุกคนค่ะ แล้วก็ทุกคนลำบากมาก ร้านค้าต่างๆในหมู่บ้าน ก็ไม่เชื่อแล้ว ต้องจ่ายเงินสดอย่างเดียว แม้กระทั่งจะไปเติมน้ำมันก็ไม่มีเงินไปไหนมาไหนต้องเดินกันนะคะ เพราะว่าไม่มีเงินกันจริงๆ เพราะมันนานเกินไป 3 เดือนแล้วค่ะ พนักงานแล้วก็ควาญช้างไม่อยากจะทำงานกันต่อแล้ว แม้กระทั่งจะไปตัดหญ้าเลี้ยงช้างเรี่ยวแรงหายไปหมด แต่ก็สงสารช้างต้องกินหญ้า บางคนก็ยังฝืนไปตัดหญ้าให้ช้าง แต่ว่ามาถึงตอนนี้นะคะไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอให้ทางผู้บริหารมาช่วยเรา หาเงินมาจ่ายเงินเดือนให้พวกเราด้วย ขอให้ผู้บริหารก็คือคุณอัญชลี กันละมาพิจิตรประธานกรรมการบริหารปางช้างแม่สามาช่วยชี้แจง แล้วก็ช่วยเหลือคนงาน และควานช้างด้วยเพราะว่าเดือดร้อนกันจริงๆ 3 เดือนแล้ว และคนงานที่จะต้องไปตัดหญ้าเลี้ยงช้างก็ต้องใช้จักรยานไปตัดหญ้าไกลค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินเติมน้ำมันนะคะ ซึ่งต่อมานางอัญชลี กาลมาพิจิตรกรรมการผู้บริหารปางช้างแม่สา ได้เดินทางออกมาพบกับพนักงาน แล้วก็พยายามชี้แจงถึงความเดือดร้อน ตั้งแต่สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะคะ รายได้จากนักท่องเที่ยวก็เป็นศูนย์ แม้ว่าจะเปิดให้เข้าชมฟรีก็มีผู้มาเยี่ยมเยือนบางวันไม่ถึง 10 คน ทางผู้บริหารได้พยายามอย่างเต็มที่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ร่วม 3 ปี ทางบริษัทปางช้างแม่สา ต้องใช้เงินที่มีอยู่แล้วก็กู้หนี้หมดแล้วกว่า 60 ล้านบาท จึงส่งผลกระทบอย่างมากค่ะ นางอัญชลีได้เปิดเผยปัญหาที่พยายามแก้ไขนะคะ ว่าทางบริษัทปางช้างแม่สายังมีเงินที่อยู่ในธนาคารอีกจำนวน 18 ล้าน แต่ว่าไม่สามารถเบิกออกมาใช้ได้ เพราะจะต้องมีการเซ็นยินยอมในคณะกรรมการบริหาร แต่มาเกิดปัญหาเกี่ยวกับการจัดการมรดกที่ทางนายชูชาติ กาลมาพิจิตรนะคะ บิดาของตนซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งปางช้างแม่สาล่วงลับไปแล้ว แต่ยังมีการฟ้องร้องในเรื่องของการจัดการแบ่งมรดกไม่ลงตัวทำให้การเงินของบริษัทนั้นเกิดปัญหาซ้ำซ้อน แล้วก็ปัญหาของโควิด รายได้ไม่เข้ามาอีกด้วยค่ะ และต้องจ่ายเงินออกไปจนเงินสำรองในบริษัทหมดแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ